หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่แอมมี่นะคะ แล้วก็น้อง วุฒิชัย ถูกต้องไหม
ครับ
เออนะ วุฒิชัยไปโรงงานอะไรคะ
แปรรูปสายไฟ
ไปรถสายไฟวันนี้ก็คือเตรียมตัวมาบิน
ครับ
พรุ่งนี้อบรมที่กรมแรงงาน
ครับ
ติดปีกบินวันที่เท่าไหร่
วันที่8
8 กรกฎาคมนี้นะคะ โอเค ดีใจไหมได้บินแล้ว
ดีใจครับ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่ให้พี่เอมมี่ดูแล อีกคนนึงน้องอนุชิตนะคะ หนุ่มฮอตดวงดีเวอร์ๆเลย สมัครงานกี่วันนะ
อาทิตย์เดียวครับ
อาทิตย์เดียวได้วีซ่าแล้ว <laughs> ไวมากนะคะ น้องน้องไปสมัครที่อื่นก่อนแล้วก็ยกเลิก
ครับผม
แล้วก็ส่งเอกสารทุกอย่างที่ยื่นกับบริษัทเดิมมาให้พี่เอมมี่แล้วพี่เอมมี่ก็รีบจัดหางานให้นะคะ
ครับ
น้องดวงดีด้วยนะคะ หลักๆ เพราะว่าพี่เอมมี่ยื่นให้แล้วก็ติดเลยไปโรงงานเฟิร์สอะไร รถยนต์นะคะ อันนี้เขตเทาหยวน อันนี้เขตอะไรนะ
ครับผม เก้าสูง
เกาสงอันนี้ลงใต้นี่ขึ้นเหนือนะคะเป็นคนละภาคกันแต่ว่าอยู่ในประเทศไต้หวันเหมือนกันเนาะโอเค ก็ดีใจมากๆนะคะที่น้องๆไว้วางใจให้พี่แอมมี่ดูแลนะคะ วันนี้นะคะพี่แอมมี่มีเสื้อเวอร์ชั่นใหม่นะคะ เห็นไหมนะคะ เลือกสีได้นะคะ <laughs> แต่หลักๆสีนี้จะมาเยอะกว่าเพื่อนนะ หนุ่มๆก็จะชอบแบบนี้แล้วด้านหลังค่ะโชว์ด้านหลังหน่อยโชว์ด้านหลังหน่อยนี่ค่ะ ใครสนใจก็นะคะ add ไลน์มาได้เลยสอบถามงานกับพี่แอมมี่นะคะ ก็เอาไว้ให้เป็นที่ระลึกนะคะ ใส่ไปที่ไหนเราจะได้เจอกันที่ไต้หวันเนาะโอเคกันไหม
โอเคครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวพี่แอมมี่มีโอกาสจะไปเยี่ยมนะคะอันนี้บินวันที่ 7 นะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ค่ะอ่ะบ๊ายบาย FC แล้วหน่อย